ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการจิ้วทางช่องใจอารี่และ หนึ่งร้อยแปด แชร์นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องและทดลองใช้งานเครื่องดูดฝุ่นยี่ห้อ DYNOVA รุ่น ดี วี สองสองศูนย์ นะครับ แต่ว่าลิงก์ที่จะใส่ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปจะเป็นรุ่น ดี วี สองสองสาม นะ เพราะว่าอันนี้มันน่าจะเก่าแล้วมั้ง <laughs> ได้รับบริจาคมาอีกทีหนึ่ง นะครับ ราคาก็น่าจะไม่เกินพันนะอืมถามว่า รุ่นเอ่อยี่ห้อนี้ น่าจะมีชื่อเสียงไหม คิดว่าน่าจะนะครับ เพราะว่ามี Official Store ใน Lazada ด้วยนะ แต่ว่าสำหรับรุ่นนี้อาจจะเป็นแค่แบบตัวเริ่มต้นนะครับ เราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากเนาะเพราะว่าก็ไม่ได้ซื้อเองนะ ได้มาฟรีอย่างที่บอกนะครับ โอเค ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาอ่านสเปค ข้างสเปคของตัวเครื่องนะครับ สเปคหลักๆ ก็จะเป็น lightweight นะครับ น้ำหนักเบาเนาะสองกิโลนะครับ มี washable HEPA filter นะไอตัวแผ่นกรองอ่ะสามารถทำความสะอาดได้นะครับ มีเอ่อ cyclone power นะ ก็ประมาณว่าแบบดูดแรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีเอ่อ หนึ่งจุดสอง ลิตร dust container เอ่อถังดักฝุ่นถังเก็บฝุ่นเก็บได้ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับ แล้วก็อื่นๆก็ประมาณนี้อ่านเอา <laughs> โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรามา <laughs> มาแกะกล่องกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ แกะยังไงมา อ๋อ อืม โอ้ยแกะยากเบื่อ ทาดา อ๋อถามว่าเครื่องซักผ้าตัวก่อน เอ้ยไม่ใช่ เครื่องดูดฝุ่นอันก่อนมันไปไหนนะครับ มันก็อยู่นี่แหละ แต่ว่ามันเสียมันใช้ไม่ได้นะครับ คือ อยู่ดีๆก็ใช้ไม่ได้ ก็คือแบบใช้งานอยู่ดีๆแล้วก็เราก็ปิดไปแบบตาม ตามตามที่เคยทำทุกๆ ครั้งอะไรเงี้ย ก็หลังใช้เครื่องก็ต้องกดปิดก่อนใช่ไหมแล้วก็ถอดปลั๊กนะครับ พอมาเสียบใช้ครั้งหน้าก็คือไม่ติดเลยไม่ไม่หือไม่อืออะไรเลยนะครับ สายไฟถ้าว่าหนูกัด เพราะหนูที่บ้านเยอะอะไรเงี้ย ก็ไม่มีร่องรอยกัดนะครับ ก็งงเหมือนกันว่า ทำไมมันถึงเสียนะ โอเค แกะกล่องมาก็จะพบกับตัวตัวเครื่องนะครับ เป็นแบบนี้นะ อืม มันก็จะมีด้ามต่อนะ เออ แต่ว่าถ้าแบบ เออเราอยากเอาเข้าไปแบบที่พื้นที่เล็กๆอะไรเงี้ย เช่นในรถยนต์อะไรเงี้ย ก็เอาแค่ชิ้นนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นชิ้นหลักอย่างที่บอกนะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาดู detail กัน เพิ่มเติมนะครับ โอเค อันนี้จะเป็นด้าม นะ ด้ามต่อทำให้มันยาวขึ้น สามารถยืนใช้งานได้อะไรเงี้ย ถูพื้น แล้วก็อันนี้จะเป็น เอ่อ หัวดูดฝุ่นแบบแบบใหญ่ อันใหญ่นะครับ ก็จะมีซิลิโคนอยู่ตรงนี้ มีล้อ นะครับ แต่ว่าไม่มีแปรงเนาะ ไม่มีแปรงตะกุย หัวหัวตะกุยจะเป็นอันนี้นะครับ อืม สามารถปรับองศาได้ ประมาณนี้ แล้วก็มี เอ่อ washable HEPA filter ตัว ไส้กรองที่ว่าทำความสะอาดได้นะครับ เป็น HEPA เนาะ โอเค อ่า แล้วก็จะมีหัวแบบเอาไว้ แทรกสอดเข้าไป <laughs> ในซอกในหลืบแบบเล็กๆอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะ เพราะว่า จุดที่เราจะไปทดสอบทดลองใช้งานกันในวันนี้มันเป็นประมาณนั้นแหละ เป็นหลืบๆซอกๆเล็กๆนะครับ ซึ่งทุกเข้าใจว่าทุกที่ก็คงมีเช่นเดียวกันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานเนาะ แล้วก็บัตรรับประกันนะครับ แอบผิดหวังอีกแล้วนะ การรับประกันเนี่ยควรจะทำเป็นแบบออนไลน์ได้แล้วนะครับ อืม โอเค อ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาประกอบ อ้อ แผ่นกรองไส้กรองเขาให้มาสองอัน อีกอันหนึ่งอยู่ในตัวเครื่องแล้วนะครับ อันนี้ให้มาสำรอง ดีดีดี โอเค กล่อง กล่องอะไรก็ตามนะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะสามารถแกะแล้ว ถ้ามันใช้งานได้ก็คือทิ้งได้เลยใช่ไหม เว้นแต่ว่าใช้งานไม่ได้แบบเสียอะไรเงี้ย ก็คือต้องใส่กล่องเดิมกลับไปเคลมนะครับ แต่ว่ากล่องเครื่องซัก เอ้ย ทำไมชอบพูดเครื่องซักผ้า กล่องเครื่องดูดฝุ่นเนี่ย แนะนำว่าอย่าเพิ่งทิ้งนะครับ ให้เก็บไว้ก่อน เพื่ออะไร เพื่อเก็บอุปกรณ์ทั้งหลายของมันนะครับ คือมันจะมีแบบส่วนควบเยอะมาก อุปกรณ์ต่อพ่วง นี่นั่นต่างๆ อะไรแบบนี้นะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะ ประกอบให้ดูนะฮะ เสร็จแล้วก็จะย้าย location ไป ที่หน้างานนะ ตรงจุดที่แบบใช้งานจริงอะไรแบบนี้นะฮะ อันนี้คือได้มา น่าจะเกือบเดือนแล้ว เพิ่งจะมีเวลาว่างอยู่บ้านเฉยๆนะครับ ในการที่จะ มา มารีวิวให้ดูนะฮะ เอ่อ จริงๆ <coughs> ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับขั้นตอนการประกอบนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไร มัน มันประกอบมาแล้ว เราแค่เลือกหัวเฉยๆ นะฮะ เอ่อ ยังไงวะ เอ๊ะ เดี๋ยวมันจะต่อเข้าไปยังไงวะ อันนี้ต่อนี่ แล้วนี่ต่อยังไงอะหัวตะกุยต่อยังไงอะ เออ ถ้าเป็นหัวดูดฝุ่นบนพื้น ก็ใช้อันนี้เนาะ แต่ว่าหัว หัวเล็กๆอะต่อยังไงอะ <laughs> อันนี้ก็เช่นกันนะ มันเป็นกลมๆ เห็นปะ อันนี้เป็นแบบเหมือนครึ่งวงกลม อันนี้เป็นกลมๆ ต่อยังไงวะ อ่ะเดี๋ยวเราจะ <coughs> ลองใส่ด้ามให้ดูนะครับ ด้ามก็ใส่แบบนี้นะ อ๋อ ที่ตัวเครื่องไม่มีอะไรเลย มีแต่สวิตช์เปิดปิด ไม่สามารถปรับระดับได้นะครับ แล้วก็ไม่มีปุ่มกดเพื่อเก็บสายไฟด้วยเหมือนกับเครื่องที่ เครื่องวางพื้นน่ะ เครื่องแบบใหญ่ๆอ่ะ แบบที่ลากเอาอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ตัวล็อกนะฮะ เป็นปุ่ม <coughs> โอ้ยขอโทษ เป็นปุ่มล็อกเพื่อเปิดอันนี้ออกมา ถังเก็บฝุ่น กับ เอ่อ ไส้กรองนะครับ แผ่นกรองนะ อันนี้คือ หนึ่งจุดสอง ลิตร โอเค อ่ะ เดี๋ยวลองต่อด้ามดูนะครับ ก็ง้างอันนี้ออกมา เพื่อให้มันมีรู แล้วก็เสียบนี่เข้าไป อึก แล้วก็ล็อกข้างล่าง นี่ เสร็จแล้ว พร้อมใช้งาน อันนี้ทำไมมันต้องเป็นแง่งอย่างนี้ด้วยก็ไม่รู้นะ อ๋อ เอาไว้เก็บสายไฟ ใช่ปะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองใช้งานกันนะ โอเค เราอยู่บริเวณหน้างานแล้วนะครับ ก็จะเป็นที่นอนนะฮะ ซึ่งก็อย่างที่ทราบกันนะว่าเรานอนกับหมานะครับ ก็จะมีขนหมาแล้วก็ดินทรายอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดนะฮะ ขี้หนูด้วย <laughs> ก็คือ <coughs> เราไม่ได้เลี้ยงแบบในบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะ มันก็จะหอบทุกสิ่งทุกอย่าง ติดตีนเข้ามาเยอะหน่อยนะฮะ อ่า ก็ทำการเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สังเกตเอานะว่าตอนนี้มีฝุ่น กี่มากน้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มการใช้งานนะ ก็ลองฟังเสียงดูนะว่ามันดัง โอเค เพื่อให้เห็นพลังดูดที่ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตถอดหัว ดูดฝุ่นอันนี้ออกเนาะ โอเค ก็ ก็ดูดได้แหละนะครับ อืม เพราะว่าถ้าดูดไม่ได้เราก็จะไม่เห็นฝุ่นที่มันเข้ามาอยู่ในนี้ อะไรอย่างนี้นะฮะ อ่ะ เราจะถอด <coughs> หัวดูดฝุ่น ฝุ่น หัวดูดฝุ่นที่พื้นออกนะครับ เราใช้ให้มันดูดตรงผ่านอันนี้เลย เราจะได้เห็นกันชัดๆนะครับ ว่าฝุ่นในในหลืบนี้ นะฮะ นี่ในร่องเนี้ย เห็นไหม มันจะถูกดูดได้ไหม อืม โอเค อ่ะ ไปเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตยก <coughs> ขึ้นมาช่วยกันนิดนึง